Hello English Classroom Primary One กลับมาสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษชั้นป .หนึ่ง ของพวกเราอีกแล้วนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ยังจะคงเป็นบทเรียนในเรื่องเดิมประจำวันที่ ห้า นี้เนาะก็ยังคงเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยง แต่เมื่อวานนี้นะครับ ตอนที่ครูอัดคลิปอันเนี้ยก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงครูยังเห็นงานของน้องโฟกกำลังส่งมาเนาะก็อยากให้น้องๆป .หนึ่ง คนอื่นนะครับ ได้ทำด้วยนะครับ เราจะได้มีความรู้ว่าเพศหญิงและเพศชาย ถ้าเราจะบอกว่าเขามีสัตว์เลี้ยงนั้น เราจะใช้ he หรือ she นะครับ เอาละทีนี้วันนี้จะกลับเข้ามาสู่บทเรียนในเรื่องของ นอกจากเราจะใช้ he ใช้ she แล้ว เราก็ยังจะต้องมีกริยาตามประธานให้ถูกต้องด้วยนะครับกริยาที่สอดคล้องกับประธานเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันอ่ะก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนนะลูกนะ เรามาทบทวนคำศัพท์ก่อน dog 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 โอเค bird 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 โอเค cat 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 โอเค rabbit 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 โอเค fish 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 โอเคคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์เนาะทุกคนรู้แล้วนะครับ มันทบทวนทุกวันเดี๋ยวเราจะได้จำได้ เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยละกัน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเมื่อวานนี้คุณครูมีรูปของคุณหนูเด็กผู้หญิงคนนี้ แล้วเราก็ใช้ประโยคคำว่า she has a dog she has a dog เนื่องจากว่าน้องผู้หญิงเป็นเป็นเด็กผู้หญิงเนาะเป็นเพศหญิงเราก็เลยใช้คำศัพท์แทนด้วยคำว่า she แล้วถ้าเกิดเป็นผู้ชาย เราก็จะใช้คำศัพท์แทนด้วยคำว่า he เช่นในรูปก็คือ he has a dog แต่คราวนี้ถ้าเกิดพูดถึงตัวเองล่ะ ถ้าพูดถึงตัวเองนี่ครูก็มีหมาเหมือนกันครูก็มีหมาเหมือนกันครูก็จะใช้คำแทนตัวเองด้วยคำว่า I have a dog คนหนึ่งปหนึ่งคนเก่ง ลองสังเกตดูซิความแตกต่างของประโยคมีอะไรบ้าง นอกจาก he เป็นเพศหญิง she ขออภัยครับ นอกจาก she เป็นเพศหญิง he เป็นเพศชาย แล้ว I แทนตัวเรา มีอะไรต่างกันอีก อีกหนึ่งจุดสำคัญมากเลย มีคนสังเกตเห็นไหมอ่า ถ้าบางคนสังเกตเห็นแล้ว หรือบางคนยังไม่สังเกตยังไม่เห็นครูจะบอกความต่าง นั่นก็คือคำว่า has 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 คำว่า he และคำว่า she ผู้ชายและผู้หญิงจะใช้คำว่า has ส่วนฉันที่เป็น I นั้นจะใช้คำว่า have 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 ต่างกัน ทำไมมันถึงต่างกันน่ะ เรามาดูการอธิบายความหมายแบบชัดเจนนะครับ คำว่า she จะใช้คู่กับ has he ใช้คู่กับ has แต่ I นั้นใช้คู่กับ have เนื่องจากว่ากริยานั้นจะคล้อยตามประธานของประโยค ก็คือถ้าเป็นผู้หญิงคนเดียว เป็นผู้ชายคนเดียว เราจะใช้ has แต่ถ้าเป็น I เราจะใช้แค่คำว่า have เท่านั้น เราลองมาดูตัวอย่างต่อไปครับ She has a dog. He has a dog. เห็นไหม He และ she ยังใช้ has เหมือนกัน แต่ฝั่งนี้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเลยคือคำว่า I have a dog ต่างกันเพราะอะไร เพราะคำว่า has และคำว่า have นะครับ ทั้งสองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันแปลว่ามี อ่ะปหนึ่งลองออกเสียงตามครูนะครับ สีแดงก่อน has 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 ต่อไปสีเหลืองนะครับ have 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 ทั้งสองคำนี้แปลว่ามี แต่คำว่า has สีแดงนั้นจะใช้กับประธาน he หรือ she คนหนึ่งคน ถ้าคนหนึ่งคนจะใช้ has ส่วนคำว่า have นั้นใช้กับประธาน I หรือตัวฉันเพียงแค่ตัวเดียว สำหรับป หนึ่งเนี่ยจำง่ายมากเลยถ้า I เนี่ยใช้ have she และ he ใช้ has หรือประธานที่มีหนึ่งคนก็ยังใช้ has อยู่เช่นกัน เอาละวันนี้ก็ลองมาทำแบบฝึกหัดง่ายๆเนาะ เหมือนเดิมเมื่อวานคุณผู้หญิงคนนี้มีนก แต่วันนี้เรารู้อยู่แล้วจากบทเรียนเมื่อวาน ผู้หญิงต้องใช้คำว่าอะไรลูก ผู้หญิงใช้คำว่า she เนาะคราวนี้มันลองเลือกประธานให้ถูกซิระหว่าง she have a bird กับ she has a bird ตัวไหนถูกต้องนะตัวไหนถูกต้อง เอาล่ะคำตอบที่ถูกเราก็ต้องมาดูก่อนลูก เราต้องมาพิจารณานะ she she เป็นผู้หญิงมีกี่คน มีหนึ่งคน เราบอกกฎว่ายังไงนะ ถ้ามีคนหนึ่งคน เราจะต้องใช้คำว่า อ่า ถ้ามีคนหนึ่งคนเราจะใช้คำว่า have หรือ has นะคะ มีคนหนึ่งคนต้องใช้คำว่า อ่า มีหนึ่งคนต้องใช้คำว่า has ตัวนี้ มีหนึ่งคนต้องใช้ has ตัวนี้ อ่า ใครที่ตอบ has ตัวนี้ก็ถูกต้องนะฮะ ใครที่ตอบ has ตัวนี้ก็ถูกต้อง โอเค เพราะฉะนั้นในแบบฝึกหัดของนักเรียนง่ายๆเลย เราทำเหมือนของน้องโฟกเนาะเราจะมาเขียนประโยคเต็มๆกัน แล้วก็เลือกระหว่าง have หรือ has ตามตัวอย่างที่คุณครูมีให้นะครับ ตามตัวอย่างประโยคที่ครูให้ไว้เนี่ยอย่างข้อหนึ่ง she has a bird she has a bird เติม have หรือ has ดี ลองเติมเอง ข้อที่สองนะครับ she has a fish หรือ she have a fish เลือกเอานะครับ เขียนประโยคให้ถูกต้อง ข้อที่สาม I have a dog หรือ I has a dog ข้อที่สี่ he has a cat หรือ he have a cat เขียนให้ถูกต้อง ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า I have a rabbit หรือ I has a rabbit ลองทำลงในสมุดนะครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถ่ายรูปลงในกลุ่มส่งงานป .หนึ่ง ไว้ แล้วเมื่อเปิดมาครูก็จะตรวจงานและให้คะแนนนักเรียนแล้วก็เอาละวันนี้มีงานแค่นี้เล็กๆ น้อยๆให้นักเรียนทำนะครับ เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีสวัสดีครับ See you goodbye.